ค่ายทหารที่น้องชายประจำการอยู่นี้มาฮอดหานอันนี้ กราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องของเฮา สำหรับตอนเช้าวันนี้ข้อยก็ยังอยู่ปากเซ ยังอยู่ปากเซ วันนี้แหละสิออกเมื่อเซกอง สิให้อันน้องชายผู้เป็นทหารมารับเอา ถ้าว่าเพิ่นคาเวียกก็จำเป็นต้องได้ ขี่รถเมล์จากปากเซหาเซกองเนาะถ้าว่าเพิ่นบ่คาเวียกก็ให้เพิ่นมารับเอาเลย แล้วตอนนี้นี่ เฮาสิ ออกไปซอกอันฮ้านเนาะ ฮ้านบ่อนกินข้าวนี่แหละ เฮาจะบ่ไปเข้าฮ้านโตเก่าตัวเฮาเคยกินข้างก่อนเฮาไปซอกเบิ่งฮ้านใหม่อีก เนาะไปเฮาไปชมไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าที่ปากเซ อากาศยามเช้าก็ค่อนข้างเย็นทุกคนเลย แล้วก็รถ ออกแต่เช้าก็หลายเดะ อันนี้ก็มีฮ้านอีกนี่ สิลองไปถามฮ้านนี้ก่อน โอ้ ขายเฟอส้มตำเนาะ มีปีกพร้อม สบายดีไหมคะ มีอันนั้นเข้าบ่ เอ้ย
แล้วเท่าไรเลย
อ่า เบิ่งก่อน เอาเข้ากับซีนปิ้งก็ได้ เข้าประมาณ ห้าพันสิบพันก็ได้คนเดียว
พันเนี่ยมันเหลืออร่อยเป็นเต้าปิงอ่ะ
อ๋อ ปิ้งอันนี้ไม่เท่าไหร่
เก้าพัน
เอาขี้บ่ได้เอาออกบ่
บอ
อ๋อ
มีสามสิบ
โอเค เขาบ่ได้กินในห้านเพิ่นเฮาซื้อเอา ข้อยซื้อข้าวกับ ปิ้ง เขียด มากินอยู่ ที่โรงหมอที่ข้อยนอนคืนนี้แหละเนาะ เพราะว่าบ่ได้กินในห้านเพิ่นเนาะ ซื้อมากินอยู่นี่ซะอยู่นี่มีแจ่ว มามามาทุกคนมากินข้าวเช้านำกัน ก่อนที่น้องชายเพิ่นจะมารับเอาแต่ก็บ่แน่ใจเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิมารับหรือบ่ คันเพิ่นบ่มารับก็ต้องได้ไปจอง รถจักหน่อยนี่ เขียดนี่เขาบ่ได้เอาไส้มันออกซ้ำ แจ่วที่สาวหล้าตำให้ ข้าวนี่แม่นเราทิ่มแล้ว ข้าวมันบูดแล้ว ซื้อตัวใหม่มากิน มันบ่มีขี้ทุกคน สมพอดอกเขาบ่ได้เอาไส้มันออก ข้าวนี่ยังร้อนๆ ปิ้งเขียดก็ร้อนๆ ตอนเช้าวันนี้นี่เรายังได้ส่งยาอีก อาการปวดแอวนี่ยังบ่เซาทุกคนนะ จักหน่อยเพิ่นว่าสิปักเข็มอีก ปักเข็ม เพราะว่ากระดูกทับเส้น ส่งแล้วจึงค่อยกลับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วเราสิออกจากโรงหมอ นะ น้องชายเพิ่นมารับเอา ตอนนี้ก็มาฮอดอันนั้น ค่ายทหารที่น้องชายประจำการอยู่นี้ เพิ่นมาเอาอันกันน็อกเพิ่นปะอยู่หั้นกันน็อกที่ ข้อยใส่ จากนี้ไปนี่แม่นข้อยกลับคนเดียว โอ้ยทุกคนเอ้ย รู้สึกว่าเมื่อยแรง หอพักเพิ่นนี่แม่นอยู่ในพู้นแหละเนาะ เราจะบ่ได้เข้าไป ท่าอยู่นี่ หมอเพิ่นให้เรา นอนอยู่โรงหมอหั้นห้ามื้อ แต่ว่า งบเรา บ่เพียงพอ ก็เลย ส่งยาแต่สี่มื้อเท่านั้น แต่ว่าเจ็บแอวนี่ยังบ่เซา เจ็บแอวบ่เซาบางทีเพิ่นก็ปักเข็มใส่ ปักเข็มใส่แอวใส่ตีน หรือว่าญ้อนเราขี่รถด้นโพดบ่เจ็บแอวนะ แต่ว่าก็ช่วงอยู่บ้านก็เจ็บเจ็บได้สองเดือนแล้ว เจ็บแอว มันหากก็เจ็บสองเดือนนั่นแหละ แต่ก่อนบ่ได้เจ็บแอว เพิ่นให้ซักมื้ออื่นอีกแต่ว่าข้อยขอออกเลยซะบ่ไหวแล้ว กันน็อกที่ข้อยใส่ จั่งใดก็ขอให้ตั้งใจสู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอ้า พอได้ซื้ออันนั้นสบู่เพบ
ขอบใจขอบใจ
อ้ายก็บ่มีเงินเสียเงินหลายแหละไปเข้าโรงหมอนี่สิบปลายล้าน มีแต่สิกลับไปนอนอยู่บ้านยึบอีกจักหน่อยนี่ สิไปนอนอยู่เซกองก็บ่ไหวรู้สึกว่าเจ็บแอว พักผ่อนอยู่บ้านยึบอีก มื้ออื่นจึงค่อยเดินทางกลับบ้าน เอาจั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแรง กลับก่อน วงเวียน สัญลักษณ์แคนเจ้าเฮ็ด หาบ่อนเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าน้ำมันสิเบิดแล้ว ตลาดแล้วอยู่นี่ ตลาดหรือว่าขี่รถแต่ก่อน เราแวะมากินข้าวอยู่นี่ก่อน กินข้าวอยู่ร้าน ฮอดหนึ่งโมง มาฮอดร้านอันนี้ ร้านเพิ่นนี่ลูกค้ามากินหลายอยู่ ข้าวเปียกที่เราสั่งก็ได้แล้ว
แต่ว่าหมู่บ่ซื้อให้ข้อยก็คือกันบ่ซื้อก็สิขาย แต่งานแต่งานแต่งงานกับ
ใส่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้นี่บ่อยากกินเค็มแล้ว กินแบบจืดๆจางๆ บ่รู้ว่าถ้วยเท่าใดบ่ได้ถาม โอ้ เค็มแล้ว ว่าสิปรุงบ่เค็มแต่ว่าไปมานี่เค็ม เพราะว่าในน้ำที่เขาเจ้าต้มก็น่าจะแม่นพอดีแล้ว เราปรุงใส่อีกแฮ่งเค็ม มามามา
คันบ่สิมีแต่ว่ามีใบเดียว
อืม ผักมันเหี่ยวแล้ว
ก็ของเพิ่น
ข้าวเปียกเส้นใส่ซี้นหมู ซี้นหมูที่เจ้าทอด กินข้าวเปียกก็อิ่มเนาะ ถ้วยหนึ่งก็สี่สิบพัน ส่ำอยู่ปากเซคือกันหั้นแหละ นั่งพักผ่อนอยู่นี่ก่อน แล้วสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบลงอยู่นี่แหละ เพราะว่าคลิปของเราก็ค่อนข้างยาวแล้ว ถ้าว่า ผู้คนใดได้ มาเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบก็ ขอขอบอกขอบใจ ถ้าว่าบ่อยากพลาดผลงานการเคลื่อนไหวในคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจั่งใดก็ขอบใจหลายๆอีกครั้ง บ๊ายบายพ้อกันในคลิปต่อไป